หน่อยหนึ่งเห็นไหมสองพัน
เพราะว่าคือเป็นแต่ศูนย์แท้
ศูนย์เราสิคากันต้องหันนอนก็มีคนซื้อหัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ เป็นไงในตลาดตะลี่เฮาค้าขายเป็นไงซบเซาเป็นบ่ครับ
หาเงินแต่ละหมื่นเขียวค่า
อ๋อ
น้ำมันก็บ่ได้
มันเป็นผลกระทบที่เขาโพสต์ลงว่ารถแอคเทิกแอคเทิกนี่แหละ มันบ่มีครับในประเทศไทย มันบ่มีครับ
อ้ามันบ่มีเด้นี่ข่อยคากินซุมื้อนี้งวด
ครับ ไม่มีครับ
เออ
ไม่ตรวจพบในประเทศไทยว่า เขาคือล่องข่าวโคมลอยไปสั่นเหือมันเป็นไงเฮ็ดให้ตลาดซบเซาเฮ็ดให้เศรษฐกิจย่ำแย่เข้าซุมื้อครับ
เอองัวบ่เป็นหยัง
บ่เป็นก็ยังว่าเป็นทั้งๆที่ข้อมูลยังออกบ่ออกมาครบเนี่ย
แม่นแต่ปศุสัตว์เขาก็ว่ามันบ่มี
โพดเลย แจ้งจับบ่เลยอย่างนี้ซุมื้อนี้
เฮ้ยคันมีอำนาจเนี่ยขึ้นแล้วเด้
เนาะโอ้ยแทนที่ซอยผลักดันกันเกษตรกรย่ำแย่เข้าซุมื้อ
โอ้ยเห็นราคาตกต่ำแฮงมาว่ามีโลก
ราคาตกต่ำ12,000 13,000บ่มีคนซื้อเลี้ยง
โลกบ่มีก็ว่า
ได้ฮอดลูกเนาะพ่อเนาะโอ้ยสิได้
บางทีเราผมลูกแม่ลูก13,000
มึงเนี่ย 13,000 เนี่ยแม่ลูก 16,000ถ้ามีคนสนใจอยากได้
แม่16,000นึงผมลูกลูกแต่แม่มันก็16,000แล้ว
ติดต่อเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดสาม
083
หนึ่งสามหนึ่ง
131
แปดสองเจ็ดห้า
8275ติดต่ออีพ่อ
ได้เลยครับ เขาเบิ้งในเพจก็ได้ครับเพจคนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคน
โดยตรงเพจได้ครับเพจใด
คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคน
คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับ นี่
เขาเบิ้งเลย
พี่ขี้เอเตอร์ใหญ่เพิ่นอยู่พี่ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ออกสื่อเพิ่นบ่ออกสื่อ
บ่ค่อยออกสื่อจ้ะ
โอ้ย
ผู้จัดการฟาร์ม
ถือคักครับ
ฟาร์ม
ไปเด้อพี่น้องเด้อคนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับ
ผมไม่เคยซื้องวดราคานี่หมื่นกว่าจะเกียรตินี่มีแต่สามกับสี่หมื่นนี่งวดรุ่นลูกแม่
ติดต่อหาเราเลย แต่ สองหมื่นห้าสามหมื่นห้าสี่หมื่น
แม่นเดี๋ยวนี้หมื่นกว่าบาทแม่น
เดี๋ยวนี้หมื่นหก
สองคมยังบ่พอสามหมื่นอยู่นี่
สองคนมาว่าสามหมื่นมึงลูกลูกแม่
สอง
สองคมมาพ่อสามหมื่นนะพี่น้อง
มันพวก
เป็นไงครับราคานี่คือแบบ ยังหิดต่อรองได้อีกเรื่องค่ารถค่าล่างได้สบายเลย
ให้มันลงซื้อ
เออ
กัน
พูดนะครับ ผมอีพ่ออย่าเอาไปเลี้ยงเนาะเอาไปเลี้ยงมันไปถือกพ่อซื้อรถครับ
เออก็เห็นแต่แม่เดี๋ยวก็สี่หมื่นหรอก
เนาะโอ้ยนั่นให้ราคาเอาเพิ่นต่อราคาอยู่ครับบ่กวนครับเอามันๆนะพ่อเด้อสวัสดีครับ ขอบคุณครับ